หลาย ๆ ตัวก็โดนด่าไอ้มิกกี้ปฐมพลก็โดนด่า
อืม อืม
คือหลาย ๆ คนก็โดนแบบเฮ้ยเล่นไม่ได้เอาออกเหอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เล่นไม่ได้ทุกตัว
อ่าใช่ไหมหรือแม้กระทั่งครึ่งหลังเองเงี้ยใช่ป่ะ
เออ
เอ่อธีราทรลงมาสารัชลงมาก็โดนด่าว่ากลางเล่นไม่ได้ไม่บี้กับเขาอะไรอย่างงี้
อืม
คือผมว่ามันก็เป็นแท็กติกของอิชิอิมากกว่าแหละ คือถ้าเราจะมานั่งรับลึกอยู่ในกรอบแล้วเตะทิ้งอย่างเดียว ผมว่าเราก็ทำได้ สกอร์อาจจะไม่ขาดด้วย แต่ถามว่ามันจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรอ่ะนี่มันเกมเออมันเป็นเกมอุ่นเครื่องอ่ะ
ต่อยอดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เกมอุ่นเครื่อง มาเจอกันในหลังปีใหม่
อ่า
ดูทีมชาติไทยไหม
ดูดู
เหรอเกมแรกของอิชิอิ
ครับ
ก็ ห้าศูนย์ อยู่ดีนะ
อืมครึ่งแรกก็ศูนย์ศูนย์ไง
อืม
อ่าให้แฟนบอลได้แบบ
ตื่นเต้น
คือมันก็ต้องบอกว่ามันก็แบ่งเหมือนแบ่งกันคนละครึ่งอ่ะคือครึ่งแรกเราก็อ่าใช่ทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่นใช่ไหม อืม
คือครึ่งแรกมันก็เหมือนกับเราก็ได้ผลการแข่งขันที่เฮ้ยโอเคศูนย์ศูนย์
ตื่นเต้นเว้ยเฮ้ยอย่างนี้
อ่าใช่ไหมแล้วญี่ปุ่นเองเขาก็ยังไม่ได้จัดเต็มอะไรเยอะใช่ป่ะเขาก็ส่งตัวเจลีกลงเยอะก็จะมีไอ้จุนยะอิโตะอ่าที่อยู่กับแรง
อ่าตัวเจลีก อืมอืม อืม
อ่าอาโอทานากะที่อยู่กับดูเซนดอฟ ที่ประคองประคองนอกนั้นก็จะเป็นเด็กเจลีกหมด ซึ่ง
อืม
ไอตัวที่ลงเจลีกเนี่ยส่วนมากโดนตัดทิ้งหมดเลยนะ หลังจากที่จบแมตช์นี้แล้วเขาประกาศรายชื่อ
ไม่ติด ครับ
ใช่ป่ะเขาก็ต้องเปิดทางให้พวกไอตัวที่เล่นในต่างแดนนะมาติด
อืม
นะครับไปทำศึก
มีโตมะยังติดอ่ะ
เอเชียนคัพใช่
อืม
คือเขาคงกะใช้มิโตมะรอบหลังๆอ่ะอ่ารอบหลังๆเพราะว่า
อืม เพราะเขายังเขายังมี
ยังเจ็บอยู่
เออเดซบี้ยังงงเลยบอกเอ๊ะทำไมเรียกไป
เออใช่แต่เขาคงกะว่าเป็นทีเด็ดรอบหลังๆอะไรเงี้ยใช่ไหมนะครับก็คือก็ต้องยอมรับว่าครึ่งแรกเราเราก็เน้นรับเยอะแล้วก็ญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็ตัวเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้จัดหนักมากใช่ป่ะไม่ได้จัดหนักมากแล้วด้วยความที่พอมันเป็นตัวเจลีกอะซึ่งตัวพวกเนี้ยส่วนมากเวลาเล่นทีมชาติหลังๆก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่น
อืม อืม
ใช่ป่ะมันก็ดูเออดูจังวงจังหวะมันก็ยังไม่ค่อยลงล็อกอะ
ไม่เข้าเท่าไหร่ อืม
อ่ามันก็ไม่ค่อยลงล็อกนะครับแต่พอครึ่งหลังเนี่ยเขาส่งเอาไอ้โดอันลงมามีไอ้ตัวทางซ้ายที่เล่นอยู่กับแรงอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
นั่นอ่ะลงมาปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็เกมเขาก็เริ่มเปลี่ยนเร็วขึ้นใช่ป่ะบวกกับของเราเองก็ครึ่งหลังเราก็เปลี่ยนตัวด้วยแล้วก็บวกกับการที่เราพยายามที่จะเหมือนกับพยายามจะเปิดเกมลุกมากขึ้นด้วยอ่ะ
อือฮึ
มันก็เท่ากับเราก็เปิดพื้นที่ให้ญี่ปุ่นเขาได้โจมตีอ่ะ
อ่าก็ดูเหมือนพอตอนสองศูนย์สามศูนย์เหมือนยิงประตูสักลูกนึง
อ่า
ก็โดดแต่ว่าทีนี้ธีราทรกับสารัชสำรองนะคนแปลกใจมากเลย
อ่าใช่
เอ่อตัวบุรีรัมย์กับพวกทีมที่ลุ้นแชมป์อ่ะ
อืม
ในไทยลีกอ่ะนั่งหมดเลย
อืม
เอออิชิมองเรื่องความฟิตไหม
ก็ผมว่าความฟิตมันไม่น่าจะต่างกันมากนะผมมองว่าอิชิอิคืออย่าลืมว่าเราไม่ค่อยมีเกม
อืม อืมอืม
ใช่ป่ะอิชิอิคือเพิ่งมา
อืม
อย่างอ่ะอย่างธีราทรอย่างเงี้ยมันมันรู้จักกันอยู่แล้วอะอ่าใช่ไหมสารัชเงี้ยก็ก็เห็นหน้าค่าตากันเป็นประจำตัวอย่างไอ้ลูกโซ่นิโคลัสมิเกลสันอย่างเงี้ยผมว่าอิชิอยากลองใช้มากกว่า
อืม
แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือ
เอเรียสลง
อ่าใช่แล้วก็อีก
แต่กฤษดาเป็นเซนเตอร์อยู่เลยนะ
เออ
ที่ไม่ทีมาโน่โดนด่าล่ะ
อันเนี้ยคือเป็นจุดที่ที่คนเขาก็แบบ เอ๊ะทำไม
อ่า
เออทำไมซึ่งซึ่งผมว่าบางที เอ่อถ้าผมผู้สื่อข่าวบอลไทยนะถ้าไปมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์หลังเกมก็อยากจะถามกันนะ
อืม
<chuckles> เพราะว่าเป็นจุดที่แฟนบอลไทยเขาชอบหยิบยกมาโจมตีมาโน่ก่อนหน้านี้ไงใช่ป่ะว่าแบบ
อืม บดินทร์ก็ตัวจริง
เออ
<chuckles>
อ่านั่นแหละ
อ่า
คือมันคือมันก็แสดงให้เห็นว่าผมว่านะคือบางที คือคือมันก็ผมก็พูดเป็นประจำนะว่าบางครั้งอะโค้ชอะเขาอยู่กับนักบอลมากกว่าเราเยอะ
<chuckles>
ใช่ป่ะ
โซเชียลมีเดียวิจารณ์
เออ
ไปเรื่อยนะ
คือบางครั้งเราเราไปแบบเอ้ยนี่มันลงทำไมไม่ได้เรื่อง
เขาเล่นเซนเตอร์ไม่ได้ ถามนักบอลนักบอลจะเล่นได้ก็ได้
อ่าใช่ เออใช่ป่ะคือโค้ชเขาอยู่กับนักบอลซ้อมด้วยกันอะไรด้วยกันเขาก็คงเห็นอะไรบางอย่างอะแหละ
อ่า เห็นทุกอย่าง อืมอืมอืม
อ่าใช่ป่ะอย่างอย่างครึ่งแรกก็เอาลูกโซ่
อืม
นิโคลัสมิเคลสันมาอยู่ฝั่งซ้ายก็ก็มาช่วยจับไอ้จุนยะอิโตะ
อืม อืมก็เล่นได้อยู่นะ
ก็เล่นก็โอเคก็ถือว่าก็หลายๆคนบอกว่าเป็นนักเตะ
อืมอืม
น่าจะหนึ่งเดียวเลยมั้งที่ดูแล้วแบบเฮ้ยพอแบบไปได้
อืม
อ่าพอไปได้ไกลกว่านี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็บอกว่าสอบผ่าน อ่าใช่ไหมเพราะว่าครึ่งหลังเองก็ไปเล่นทางขวา
อืม
เอ่อมีจังหวะที่ลากลุยขึ้นไปอยู่แดนบนด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ถือดูดี
อืม
อ่านะครับเพียงแต่ว่าคือเกมแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าบางทีแฟนบอลโซเชียลก็อย่าเพิ่งไปตำหนิ
อ่า
อ่าเพราะว่าคือ มันจะพูดยังไงดีมันเหมือนกับเราเอาโจทย์แบบ สอบมหาลัยอ่ะ แล้วคุณไปให้เด็กปสามทำอ่ะเอ้ย
อืม
มันก็พูดปสามก็ได้เอามมมหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะรุนแรงเกินไปให้เด็กมหนึ่งทำอ่ะ
อ๋อ ครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจะจะเปรียบเทียบ
ไม่ได้แบบดูถูกทีมชาติไทยนะเออแต่ว่าคือญี่ปุ่นมันระดับโลกของมันไปแล้ว
ดูถูกแต่หมายถึงว่า เพิ่งจะมาเริ่มต้น และอันนี้คือโค้ชใหม่ด้วยไงใช่ไหม
อ่าใช่มันโค้ชใหม่ด้วยแล้วก็คือญี่ปุ่นมันไประดับโลก
ชนะเยอรมันแล้วอ่ะ
ของมันไปแล้วคือมันระดับสิบเจ็ดของโลกของเรามันร้อยกว่าห่างกันเกือบร้อยอันดับ
อืม อืม ก็จริง
ใช่ไหมล่ะ
มันก็ต้องยอมรับอ่ะ
เออแล้วแล้วถ้าย้อนกลับไปตอนยุคซิโก้ตอนนั้นเราก็ระดับอาเซียน
อืม
ไอ้ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็กำลังจะไปแตะแตะระดับโลกแต่ยังไม่ถึงนะ
อืม อ่า
ผมมองว่ามันยังไม่ถึงเพราะว่าตอนนั้นเวลาเจอทีระดับโลกมันก็ยังไม่ค่อยผ่านนะแต่ณปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยมันข้ามไปเป็น
ใช่
world class แล้วอะ
ก็ ชนะเยอรมันสบายๆแล้วตอนนั้น
ชนะเยอรมันชนะสเปนชนะตุรกีแล้วชนะมาแปดเกมติดก่อนหน้านี้ยิงชาวบ้านกระจายคือมันขึ้นไปแบบอีกขั้นหนึ่งแล้วอะ
สเปนเออ ง่ายๆเลยนะ ใช่อันนี้เรื่องจริง เขาจริงๆเขาจะ เล่นกับเราในรูปแบบไหนก็ได้นะ
เออใช่ปะล่ะแต่ว่าแต่ว่าของเราก็ยังอยู่ที่เดิม
<chuckles> อ่านี่เรื่องจริง เราจะไต่ยังไง
อ่า
อืม
นั่นแหละคือเพราะฉะนั้นบางทีนัดเนี้ยมันก็อย่าเพิ่งไปวิจารณ์ทั้งโค้ชทั้งอิชิทั้งนักบอลเห็นหลายๆคนก็โดนด่าพิชาก็โดนด่า
อืม อืม
บดินทร์หลายๆตัวก็โดนด่าไอ้มิกกี้ปฐมพลก็โดนด่าคือหลายๆคนก็โดนแบบเฮ้ยเล่นไม่ได้เอาออกเหอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็เล่นไม่ได้ทุกตัว
อ่าใช่ไหมหรือแม้กระทั่งครึ่งหลังเองเงี้ยใช่ป่ะ
เออ
เอ่อธีราทรลงมาสารัชลงมาก็โดนด่าว่ากลางเล่นไม่ได้ไม่บี้กับเขาอะไรอย่างงี้
อืม
คือผมว่ามันก็เป็นแท็กติกของอิชิมากกว่าแหละคือถ้าเราจะมานั่งรับลึกอยู่ในกรอบแล้วเตะทิ้งอย่างเดียวผมว่าเราก็ทำได้สกอร์อาจจะไม่ขาดด้วยแต่ถามว่ามันจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรอ่ะนี่มันเกมเออมันเป็นเกมอุ่นเครื่องอ่ะ
ต่อยอดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เกมอุ่นเครื่อง ใช่
ใช่ป่ะ
ทีนี้
มันก็ต้องเปิดเกมลุกลองสร้างเกมลุกกันบ้าง
มองไปถึงอนาคต
อ่า
คือมันไม่มีช่วง ฮันนีมูนเลยตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง
อืม
พอเข้ามาคุมปุ๊บเนี่ยจากคุมสโมสรนะ ถูกป่ะ
อือฮึเออ
อิชิอินี่คุมสโมสรนะมาคุมทีมชาตินะมันก็คล้ายกับหลายๆคนนะ
ใช่ อืม อือฮึ
ถูกป่ะทีเนี้ย โปรแกรมหลังจากเจอญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยมันคือฮารุโหดเลยนะ เอเชียนคัพ
อ่า
บอลโลกเกาหลีใต้เย้าเยือน
ใช่
ถ้าหากมัน ถ้ามองในแง่ร้ายไปก่อนแง่ดีมันโอเคอยู่แล้วแหละถ้ามองในแง่ร้ายว่า
อืม
โอกาสชนะนี่มันน้อยมากเลยนะในแต่ละแมตช์นะ
อืม
ถูกป่ะ
อ่า
เจอทีมตะวันออกกลางเงี้ย
ใช่ซาอุ
อิชิจะรอดไหมเนี่ยไอ้โปรแกรมฮารุโหดเนี่ย
คือผมว่ามันอยู่ที่ อยู่ที่แฟนบอลแต่ละคนน่ะ อ่า อยู่ที่ความคิดแฟนบอลแต่ละคน อย่างผมเนี้ย ผมพูดตรงๆผมไม่ได้คาดหวังกับไอ้โปรแกรมตรงนี้ เพราะว่าหนึ่งคือมันเพิ่งมาทำใช่ไหมมันเพิ่งมาทำ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้โอกาสเขาใช่ป่ะแต่ถ้าเราแบบจะมาตัดสินเขาจากเกมนัดที่สองนัดที่สามเลย
อืม
ไปตกรอบเอเชียนคัพแล้วคุณก็ด่าเขาเละเทะออกไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะใช่ป่ะคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าโปรแกรมมันหนักมากใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องประเมินตัวเราด้วยว่าของตอนนี้บอลไทยเรามันก็อยู่ในระดับอาเซียน มันยังไม่ได้ไปไหนไกลอะไรเท่าไหร่พอเราไปเตะระดับเอเชียนคัพเราก็ต้องทำใจว่ามันก็มีโอกาสแพ้ได้สูง
โอกาสแพ้มากกว่า
เออแล้วยังไปเจอเกาหลีใต้อย่างเงี้ยมันยิงเราเละแน่เอาพูดตรงๆใช่ป่ะ
<laughs>
อย่างเนี้ยเจอญี่ปุ่นเนี่ยแบบทุกคนก็คาดถ้าคนแบบไม่ได้แบบคนแบบ เข้าใจแบบฟุตบอลน่ะเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันเออเราโดนแน่เราโดนแน่
สี่ศูนย์ห้าศูนย์มีโอกาสไปไม่ได้อืมอืม
นี่ก็ถือว่าครึ่งแรกเนี่ย
อันนี้เซอร์ไพรส์แล้ว
เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะศูนย์ศูนย์เนี่ย
ใช่เห็นด้วย
ใช่ป่ะแล้วเรามาเจอเกาหลีใต้อย่างเงี้ยคัดบอลโลกแบบแมตช์แบบเป็นทางการ
ผมว่านักบอลก็รู้ อืม
จริงจังมันส่งตัวหลักมาแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสโดนสูง
เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นคือมันก็อยู่ที่อยู่ที่ใจแฟนบอลน่ะ
แข็งพอไหมเออ
เออ ใช่ป่ะแล้วก็สมาคมด้วยก็ต้องแข็งๆหน่อยว่าเอ้ยอิชิอิผมว่าเป็นโค้ชที่มันโปรไฟล์มันดีใช่ป่ะเส้นทางการคุมทีมเขาประสบความสำเร็จมาโดยตลอดโปรไฟล์โค้ชแบบนี้ คือเราก็ควรให้โอกาสเขานานนิดนึง อ่าใช่ไหมถ้าเราไปตัดสินเขาจากช่วงแรก ๆ เลยว่าเฮ้ยคุณต้องดีๆนะ คุณต้องประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นเลยนะ โดยที่เขาก็ยังไม่ได้เออ
โปรแกรมนี้ผมว่ามันใครก็ทำยากนะ
ใช่ใช่เขายังไม่มีโอกาสได้ได้ทำอย่างจริงจังอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันมันก็ยากอยู่
ครับ อืม
และอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของนักฟุตบอล อ่าใช่ไหมถ้าถ้าเราจะไปไกลกว่านี้มันก็ต้องมาวางกันตั้งแต่รากฐานของนักฟุตบอลเลยใช่ป่ะต่อให้คุณเอาโค้ชเทวดามาทำเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาทำถ้านักเตะมันเป็นชุดนี้นักเตะเราได้แค่นี้
อืม อืมก็จะจบแบบนี้เออ
มันก็อ่ามันก็ไปไกลกว่านี้ไม่ได้
อืม
ใช่ป่ะล่ะมันก็ต้องมันก็ต้องมาเซตกันตั้งแต่พื้นฐานว่าแบบเฮ้ย
ก็เห็นด้วย
basic นักฟุตบอลเราเป็นไงใช่ป่ะอย่างจุดที่เราเจอญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าของญี่ปุ่นเนี่ยมันคิดล่วงหน้า
สามสี่ช็อต
create shot ไว้หมดแล้วใช่ป่ะขณะที่เราจับปุ๊บเงยหน้ามาก็เจอแต่ญี่ปุ่นเข้ามาลุม จะแก้ยังไง
อืม
ใช่ไหม
เห็นด้วย อ่ะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเราก็วิจารณ์ด้วยความหวังดีนะฮะทีนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะฮะเอ่อขอ คำคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์แล้วกัน
อืม
คอมเมนต์เข้ามาบอกเราได้เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวิเคราะห์ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลกัน